ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู
วันที่ 19 กันยายน 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ให้ชุดจับวิน 17 43 วิ่งรูด 7 กับ 3 เจาะ 70 72 เน้น 74 เจาะ 30 31 เน้น 32 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 173 แนวทางลาวพัฒนาฉบับเลขกำลังวัน 67 017 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ